รัฐบาลเกาหลีใต้นะครับเปิดเผยโครงการ Mega Project ที่จะให้ประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตชิประดับเซมิคอนดักเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับงานนี้รัฐบาลคุมโปรเจกต์เองแล้วมีคนลงทุนเป็นเอกชนสองรายนั่นก็คือ Samsung กับ เอส เค Hynix รัฐบาลประเทศเกาหลีใต้นะครับได้เปิดเผยแผนการสร้างโครงการใหญ่ ที่ชื่อว่า Semiconductor Mega Cluster โอ้โหหรือศูนย์การผลิตชิปในระดับเซมิคอนดักเตอร์ขนาดใหญ่อยู่ทางตอนใต้ของกรุงโซลนะครับ นะฮะโดยงานนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของรัฐบาลเป็นโปรเจกต์ระดับชาติเลยนะฮะเป็นแผนของชาติเลย โดยที่ให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนนั่นก็คือ Samsung Electronics กับ เอส เค Hynix นะครับปกติแล้ว Samsung ก็เป็นผู้ผลิตชิปในระดับเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วในโลกนี้มีใครบ้างทางฝั่งไต้หวันก็มี ที เอส เอ็ม ซี ใช่ไหมครับ ระดับโลกก็มี Intel นะฮะมี ที เอส เอ็ม ซี อยู่ที่ไต้หวัน เกาหลีก็มี Samsung เอส เค Hynix ก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิต Memory Chip นะครับซึ่งเป็นเซมิคอนดักเตอร์อีกแขนงหนึ่งเช่นกัน นะฮะ Samsung กับ เอส เค Hynix รวมกันเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตชิป Memory ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วแต่เขาต้องการความเป็นหนึ่งมากกว่านี้นะครับโครงการนี้จึงเกิดขึ้นครับโดยรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับร่วมมือกันระหว่าง Samsung กับ เอส เค Hynix เตรียมลงทุนเงินทั้งหมดหกร้อยยี่สิบสองล้านล้านวอนคิดเป็นเงินไทยสิบหกล้านล้านบาท มีล้านสองตัวนะครับล้านแล้วล้านอีกอีกทีหนึ่งแผนดังกล่าวจะสร้างโรงงานผลิตชิปแห่งใหม่จำนวนสิบสามโรงแล้วก็ศูนย์วิจัยอีกสามแห่งนะครับโดยศูนย์วิจัยหรือศูนย์ผลิตชิปนี้นะครับจะกินพื้นที่ตั้งแต่เมืองพยองเทคนะครับไปจนถึงเมืองยงอิน ซึ่งคาดว่าจะเป็นศูนย์ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีกำลังการผลิตแผ่นเวเฟอร์สำหรับทำชิปนะครับได้เจ็ดล้านเจ็ดแสนแผ่นต่อเดือนโอ้โหแล้วจะเริ่มโครงการนี้สำเร็จในปี สองพันสามสิบ นี้โอ้โหนี่ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับพื้นที่นี้กว้างมากจากเมืองนึงไปอีกเมืองนึงเลยนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับคุณอันดงกยุนได้กล่าวว่าหากสร้างศูนย์ชิปนี้สำเร็จก่อนเวลาเราก็จะสามารถแข่งขันในระดับแนวหน้าของโลกได้นะครับแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไปนะครับตอนนี้ Samsung Electronics วางแผนลงทุนไปแล้วนะครับด้วยเงินห้าร้อยล้านล้านวอนนะครับกับโครงการนี้แล้วก็จะมีงบประมาณอีกสาม ร้อยหกสิบ ล้านล้านวอนสำหรับสร้างโรงงาน หก แห่งใหม่ในเมืองยงอินนะฮะอยู่ไปทางตอนใต้ของโซลประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตรเออไม่ไกลมากนะใกล้ๆกับซูวอนที่เป็นซัมซุงซิตี้ด้วยนะครับไม่รู้อยู่ฝั่งเดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ยังลงทุนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านล้านวอนเพื่อสร้างโรงงานอีกสามแห่งในเมืองพยองเทคนะครับแล้วก็ลงทุนอีกสามสิบล้านล้านวอนศูนย์วิจัยอีกสามแห่งในขณะที่ เอส เค hynix ตอนนี้นะครับนำเงินมาลงทุนแล้วทั้งหมดในโครงการนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านล้านวอนนะครับสร้างโรงงานใหม่สี่แห่งในเมืองยงอินนะครับจากการลงทุนครั้งนี้นะครับจะทำให้เกาหลีรับแรงงานหรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมนี้ได้เพิ่มถึง สามล้านสี่แสนหกหมื่น ตำแหน่งโอ้โหสร้างงานสร้างชาติสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเกาหลีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับศูนย์ผลิตชิปแห่งใหม่นี้นะครับเกาหลีตั้งใจจะให้เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตชิปในระดับสองนาโนเมตรนี่เป็นไงคุณผู้ชมจำได้ไหมผมเคยเล่าไปในหลายข่าวแล้วนะผมบอกว่าเราจะอยู่กับสามนาโนเมตรกันเนี่ยไปอีกหลายปีเลย เห็นไหมฮะโรงงานนี้จะเริ่มต้นได้เร็วสุดก็คือหรือว่าถ้าไม่ก่อนกำหนดเนี่ยก็คือ สองพันสามสิบ ใช่ไหมครับอีก ห้าหก ปีเลยนั่นน่ะตอนนั้นเราเราเพิ่งมีสองนาโนเมตร จากสามไปสองเนี่ยยากมากๆนะครับมันใกล้จะถึงขีดสุดที่เราจะทำทรานซิสเตอร์ได้เล็กระดับนี้แล้วผมว่าเราไปได้ไม่ต่ำกว่าเราเล็กสุดที่เราไปได้เต็มที่หนึ่งนาโนเมตรหลังจากนั้นเราต้องพัฒนาวิธีการใหม่แล้วนะฮะโครงสร้างหรือ structure ทั่วไปมันไม่สามารถเล็กไปกว่านี้ได้แล้วนะครับเราจะอยู่กับสามนาโนเมตรอีกนานแล้วใกล้ๆปี สองพันสามสิบ เราถึงจะได้สองนาโนเมตรนะครับรอดูตอนนั้นครับว่าวงการชิปเนี่ยถ้าผลิตช้าลงคือทุกวันนี้ผมว่ามันเร็วไปการที่ลดปีหนึ่งลงไปหนึ่งนาโนเมตรเลยเนี่ยนะฮะจากห้ามาสี่มาสามเนี่ยเรียกว่าปีต่อปีเนี่ยมันเร็วไปครับมันทำให้การพัฒนาเนี่ยมันไล่ไม่ทันกับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นต้องรอสักนิดหนึ่งเราต้องใช้การผลิตในระดับนาโนเมตรหนึ่งนะครับเราต้องใช้เวลาอยู่กับมันสักสามปีเป็นอย่างน้อยหรือสี่ปีมันถึงจะคุ้มค่า
ล้ำหน้าโชว์